หลังคลอดประจำเดือนมาแล้ว น้ำนมจะหมดไหมแม่ เดี๋ยวพบกันคลิปนี้กันเดี๋ยวคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะเพจแม่โบวี่แฮปปี้แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะคะกดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะโอ้นะสิแล้วประจำเดือนมาแล้วนมฉันจะหมดไหมเนี่ย สวัสดีค่ะวันนี้พบกับแม่โบนะคะสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการนะคะแม่โบเองเป็นพยาบาลนะคะแล้วก็เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งเป็นคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะแล้วเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มาอย่างยาวนานตอนนี้6 ปีแล้วค่ะปริมาณนมแม่น้อยมากแต่ว่ายังคงยืนหยัดที่จะให้นมแม่ต่อไปให้ลูกได้มีภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็กะว่าจะเลี้ยงจนลูกบอกว่าโอ้แม่หนูไม่อยากกินนมแม่แล้วนะคะวันนี้แม่โบมาตอบคำถามคุณแม่ที่ทักถามแม่โบมาที่เพจแม่โบวี่แฮปปี้เวิลด์นะคะบอกว่าแม่โบคะคุณแม่หลังคลอดประจำเดือนมาแล้วนมแม่จะหมดไหมคะคำตอบก็คือไม่ค่ะนมแม่จะไม่มีทางหมดตราบใดที่คุณแม่นะคะยังคงมีการระบายน้ำนมออกจากเต้าไม่ว่าจะเป็นเอาลูกเข้าเต้าการปั๊มนมหรือว่าการบีบนมก็ตามแต่หากคุณแม่นะคะยังคงรักษารอบระบายน้ำนมออกจากเต้าไว้นมแม่จะไม่มีทางลดหดหายแต่อย่างใดทีนี้นะคะในช่วงที่คุณแม่เป็นรอบเดือนคุณแม่จะสังเกตเห็นว่าช่วงนั้นนะคะนมที่เราปั๊มออกมานะคะจะได้ปริมาณที่น้อยนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าตอนที่คุณแม่มีรอบเดือนเนาะฮอร์โมนเพศมันนะคะจะกดฮอร์โมนนมแม่ไว้นะคะก็เลยทำให้ช่วงนั้นนะคะที่คุณแม่มีรอบประจำเดือนนะคะนมแม่จะลดน้อยลงนะคะได้นิดหน่อยนะคะไม่ได้ลดลงเยอะมากไม่ได้ลดลงจนแบบว่าหดหายไปเลยไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะในช่วงที่มีรอบประจำเดือนนมแม่ที่ลดน้อยลงเนี่ยให้คุณแม่รักษารอบระบายน้ำนมออกจากเต้าไว้ถ้าคุณแม่คนไหนเอาลูกเข้าเต้าก็เอาลูกเข้าเต้าเหมือนเดิมเลยค่ะลูกยังคงกินนมแม่ได้ตามปกติเหมือนเดิมเลยแล้วก็คุณแม่คนไหนนะคะที่เป็นคุณแม่นักปั๊มก็ยังคงปั๊มนะคะได้ตามปกติเพียงแต่ว่าช่วงนั้นนะคะ ปริมาณนมแม่มันจะน้อยนิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะให้คุณแม่รักษารอบปั๊มไว้ทีนี้พอรอบประจำเดือนนะคะมันหมดไปแล้วนะคะฮอร์โมนนมแม่ก็จะกลับขึ้นมาสูงอีกครั้งหนึ่งนมแม่ค่ะก็จะกลับมานะคะอยู่ในปริมาณเท่าๆเดิมนะคะดังนั้นช่วงที่คุณแม่มีรอบเดือนปริมาณนมแม่จะลดน้อยลงเป็นเรื่องปกติให้คุณแม่คงรักษารอบปั๊มนมไว้แค่นั้นพอนะคะนมแม่จะไม่มีทางแบบว่าหมดจะไม่มีทางหดหายไปแต่อย่างใดนะคะโอเคไหมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะคุณแม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสาระความรู้นะคะที่แม่โบเนี่ยนำมาแบ่งปันให้กับคุณแม่เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะการดูแลสุขภาพแม่สุขภาพลูกนะคะคุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ฝากท้องนะคะเนาะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวถ้าใครมีคำถามสามารถทิ้งไว้ได้ใต้คลิปนี้แม่โบจะเข้ามาอ่านและตอบให้วันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ